สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับ กับช่องกินกับยูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมนูลาบหมูนะครับ โรยด้วยพริกแห้งนะครับผมน่าทานมากเลยนะครับผม อันนี้เมนูนี้ภรรยาผมเป็นคนทำให้นะครับผม น่าทานไหมครับ แล้วก็มาคู่กับผักแน่นๆเลยนะครับผม มีผักชีใบเลื่อย มีถั่วฝักยาว แล้วก็ โหระพา แล้วก็จะมีใบมะตูมแขก ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมต้องลองกินดูอันนี้ผมยังไม่เคยลอง มาครับที่ขาดไม่ได้นะครับผม อ่าข้าวเหนียว กินคู่กับช้อนด้วย เป็นไงล่ะ มาครับ มาเลยกันเลย มาครับ ขออนุญาตใช้ตัวช่วย มาครับ ผมขอลอง ลาบหมู มาซิว่า ภรรยาผมจะทำอร่อยขนาดไหนมา อืม ใบมะตูมจะออกส้มๆหน่อยครับ อืม โอ้พริกแห้งอร่อยมากครับ อืม อืม อร่อยมากครับ
อ่ะเอาให้ผู้หลานคำเลย
เมื่อไหร่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเมนูลาบหมูนะครับผมฟินมากๆเลยครับผมภรรยาผมนี่สุดยอดเลยนะครับผมทำได้ทุกอย่างจริงๆมาครับมาดูกันต่อนะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสามารถ request มาได้นะครับผมว่าอยากให้ผมทานอะไรให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวกันนะครับผมผมมีความสุขมากๆเลยนะครับผมที่ผมทำคลิปทุกวันนี้ก็เพราะเพื่อนๆนะครับผมผมมีความสุขจริงๆครับผมมาน้องหลานครับโอ้ไม่สวยวิมาเร็วสวัสดีมาหลานสวัสดีโอ้น่ารักจังเลยบ๊ายบาย